สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะรายการที่จะพาทุกๆคนนี้นะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีนะคะแน่นอนว่าเรามาเจอกันได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวเปิดมานะคะ ห้าโมงเย็นมาเจอกันที่นี่ค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะรวมไปถึงช่องทางอื่นๆอย่างเช่น TikTok แล้วก็ YouTube Channel ที่ Biztalk News ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหนอยากจะติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์นะคะก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกันค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท biztalk news ดอท คอม สำหรับวันนี้เป็นเรื่องดีๆนะคะที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของการยกระดับสินค้าเกษตรของบ้านเรานะคะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าประชากรส่วนใหญ่ประเทศไทยนี่นะคะเป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรมแต่ว่าจะทำอย่างไรคะที่จะทำให้เกษตรกรรมมีการยกระดับแล้วก็เพิ่มศักยภาพมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการยกระดับราคานะคะนั่นสืบเนื่องมาจากการที่รัฐบาลนะคะมีการประกาศนโยบาย Ignite Thailand ค่ะซึ่งกำหนดวิสัยทัศน์ให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางอาหารมีการยกระดับการผลิตอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์และทำให้สินค้าเกษตรนะคะเป็นหนึ่งในสินค้าสำคัญของประเทศไทยเป็นแหล่งรายได้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศค่ะแต่ว่าที่ผ่านมานี่นะคะคุณผู้ฟังคงจะทราบกันดีว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ของบ้านเราเนี่ยยังมีรายได้ค่อนข้างต่ำเพราะว่ามีการขายผลผลิตนะคะในรูปแบบของสินค้าวัตถุดิบที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะราคาก็จะเป็นราคาหน้าสวนแต่ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่าราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ขายจากหน้าสวนเนี่ยพอออกจากสวนไป ไม่นานค่ะราคานี่อัพขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเป็นหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวก็เลยมีคำถามนะคะว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้เกษตรกรเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพของสินค้าเกษตรมีการยกระดับนะคะทั้งในเรื่องของราคาการแปรรูปศักยภาพหรือว่าการผลิตเนี่ยให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับภาคอุตสาหกรรมที่เขาจะนำไปต่อยอดนั่นทำให้เกิดความร่วมมือนะคะระหว่างสภาเกษตรกรแห่งชาติกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่า DIPROM นะคะที่เขาได้จับมือลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู นะคะติดปีกเกษตรกรด้วยเกษตรอุตสาหกรรมค่ะผ่านเครือข่ายความร่วมมือที่เรียกกันว่า DIPROM Connection เป็นการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพการแปรรูปนะคะเพิ่มผลิตภาพให้กับพืชเศรษฐกิจและผลไม้ยกระดับสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยีและองค์ความรู้ค่ะเบื้องต้นก็จะนำร่องในส่วนของโกโก้นะคะไผ่ สมุนไพร แล้วก็ชีวมวล อันนี้เป็นระยะแรกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพืชเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยตามมาในอนาคตด้วย นอกจากนี้นะคะ เขาจะเป็นการส่งเสริมการนำเอาวัสดุเหลือทิ้งเนี่ยนะคะ จากภาคการเกษตรมาใช้เป็นพลังงานทดแทน อย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอจะถางพื้นที่เอาไว้ทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้นะคะ เกษตรกรเขาก็จะแบบใช้วิธีของการเผา เพราะว่ารวดเร็วแล้วก็ประหยัด แต่ว่านั่นเนี่ยทำให้เกิดมลพิษมลภาวะขึ้นมา แล้วก็คุณภาพของดินก็จะเสื่อมโทรมลงด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยมีการส่งเสริมค่ะ ให้เอาวัสดุเหลือทิ้งจากภาคการเกษตรเหล่านี้เนี่ยมาทำเป็นพลังงานทดแทน เพื่อที่จะเข้าสู่การใช้พลังงานสะอาด ก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้การเกษตรของท้องถิ่นเนี่ยมีการเติบโต ยกระดับรายได้ให้กับชุมชนเกษตรกรทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Biztalk ของเรานะคะ ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม คุณภาสกร ชัยรัตน์นะคะ ซึ่งก็จะมาพูดถึงเรื่องของการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง หลังจากที่มีการลงนามร่วมกันแล้ว ที่สำคัญค่ะ เกษตรกรนะคะ จะได้ประโยชน์อะไรจากการร่วมมือกันในครั้งนี้ของทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านอธิบดีพร้อมๆกันเลยค่ะ
เบื้องต้นอยากจะถามท่านอธิบดีค่ะว่าที่มาที่ไปแล้วก็วัตถุประสงค์สำคัญของโครงการติดปีกเกษตรกรด้วยเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะเรามีที่มายังไงแล้วก็อยากจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างอะค่ะ
ครับก็ที่มาหลักๆก็คือจากนโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณพัฒนาวิชัยกุลก็ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมเนี่ย ในเรื่องของ Ignite Thailand นะที่จะพัฒนายกระดับในเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมในเรื่องของการแปรรูปสินค้าอาหารต่างๆนะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยถือว่าเป็นต้นน้ำนะของแหล่งวัตถุดิบทั้งหมดในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะครับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมีการตั้งกองเกษตรอุตสาหกรรมขึ้นมาและวัตถุประสงค์หลักของเกษตรอุตสาหกรรมก็คือการที่เราจะให้เกษตรกรเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจควบคู่ไปกับการทำเกษตร นะมีความรู้เรื่องการลงทุนเป็นยังไงเพื่อที่จะได้กำไรมากที่สุดนะครับ วันนี้นะการลงนามความร่วมมือกับสภาเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเลยและสภาเกษตรเนี่ยมี สำนักงานอยู่ในทุกจังหวัดนะเราก็ต้องการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าต่างๆนะครับโดยวัตถุประสงค์หลักที่เราคุยกันก็คือในเรื่องของการเพิ่มนะครับมูลค่า value added นะครับให้กับทางสินค้าเกษตรนะครับทำยังไงให้เกษตรกรสามารถที่จะเพิ่มแทนที่จะขายวัตถุดิบอย่างเดียวสามารถแปรรูปอย่างง่ายๆเบื้องต้นก่อนได้ไหมเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้นะครับ อย่างที่สองที่เราคุยกันก็คือในเรื่องของการที่จะเพิ่ม productivity ให้กับเกษตรกรในการปลูกเพาะปลูกต่างๆนะครับการเอาเครื่องจักรกลการเกษตรและการเอาสมาร์ทฟาร์มเข้าไปการเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเข้าไปเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้กับเขานะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สอง นะครับประเด็นที่สามหลักๆที่สำคัญก็คือการส่งเสริมนะครับการใช้เชื้อเพลิงชีวมวลนะปัจจุบันก็เป็นที่ทราบว่า การเผาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ว่าเผาข้าวเผาอ้อยเผาข้าวโพดอะไรต่างๆนะเวสของทาง ทางสินค้าเกษตรเนี่ยมีเยอะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็สามารถที่จะแปรรูปนะทำเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลนะมาสับเบื้องต้นหรือมาการอัดเป็น wood pellet ต่างๆเพื่อที่จะ supply ให้กับโรงโรงไฟฟ้าหรือว่าโรงงานขนาดใหญ่ที่ต้องการปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงมาเป็นเชื้อเพลิงสะอาดซึ่งตรงนี้เองก็คล้องจองกับนโยบายนโยบายรัฐบาลนะที่ใช้เชื้อเพลิงสะอาดต่างๆนะครับนี่ก็เป็นสามวัตถุประสงค์หลักในการทำนะครับในระยะแรกเนี่ยที่เราจะทำร่วมกันหลักๆเนี่ยก็จะมีพืชก็คือจะเป็นโกโก้
ค่ะ
นะโกโก้นี่ก็เป็นนโยบายที่นายกท่านนายกสั่งการมาที่กรมด้วยเช่นเดียวกันในการที่จะส่งเสริมนะในอุตสาหกรรมโกโก้เนี่ยเราพบว่าเรื่องของการหมักเมล็ดเนี่ยเป็น เป็น key success factor เลยนะของช็อกโกแลตที่จะออกมาดีหรือไม่ดี นะครับเกษตรกรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยขายผลสดนะได้กิโลละประมาณ เจ็ดบาทถึงสิบบาท นะครับแต่ถ้ามีการหมักเมล็ดเข้าไปเนี่ย ก็จะได้ประมาณกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่แน่นอนแหละคือผลสดมันหนักพอมาหมักเนี่ยมาตากแห้งมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ value add มันเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พยายามที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเราก็จะมีการฝึกอบรมตัวนี้ให้เกษตรกรหมักเมล็ด นะซึ่งผู้แปรรูปก็ต้องการที่จะได้เป็นเมล็ดที่หมักแล้วด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีการเชื่อมโยงระหว่างทางผู้ผลิตอย่างไรดังๆอย่างยกตัวอย่างยี่ห้อกาลเวลา
ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยเขาก็มาอบรมเป็นอาจารย์ผู้สอนให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อที่จะหมักได้สูตรที่ได้มาตรฐานต่างๆและเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยเครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้ลังใช้เข่งใช้อะไรในในการหมักแต่เพิ่ม value ได้เยอะมากนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนึ่งเรื่องของโกโก้ที่เราจะเน้นในตัวเกษตรกรก่อนที่จะ เพิ่มมูลค่า value added อย่างที่ทางสภาอุตสาหกรรมทางท่านท่านทางสภาเกษตรพูดถึงว่าทำยังไงให้ เมื่อสินค้าเกษตรเกษตรกรได้ราคามันยังเพิ่มขึ้นไม่ใช่ออกไปปุ๊บราคาเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งและพืชเศรษฐกิจอันที่สองก็เรื่องของไผ่
ค่ะ
หน้าไผ่ก็เป็นพืชที่ทางสภาเกษตรเคยที่จะสนับสนุนให้ปลูกไผ่ก็ถือว่าพืชเศรษฐกิจอันหนึ่งนะซึ่งจะแปรรูปได้หลายอย่างแปรรูปเบื้องต้นก็จากสารทำเฟอร์นิเจอร์แต่นี่ทางกรมก็มองถึงการแปรรูปขั้นกลางหรือขั้นสูงในการเอาไปอย่างเช่นลดการอักเสบเอาเยื่อไผ่ออกมาลดการอักเสบการทำเป็น
ค่ะ
activated carbon ต่างๆอันนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไผ่ นะมีเราทำ โกโก้นะทำไผ่นะครับแล้วก็มีเรื่องของสมุนไพรสมุนไพรอันนี้ก็เป็นนโยบายรัฐบาลเช่นเดียวกันและปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ สมุนไพรเรื่องของ Aging Society เนี่ยอันนี้ก็เข้ามามีผลในการส่งเสริมตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันประเทศไทยก็มีสมุนไพรในทุกพื้นที่นะทุกจังหวัดนะเรื่องของไพรเรื่องของอะไรเนี่ยมีเยอะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มเกษตรกรเชื่อมโยงกับทางกลางน้ำก็คือโรงงานผู้ผลิตแล้วก็เกิดกลไกการเชื่อมโยงลักษณะเช่นนี้ นะครับก็สามพืชเศรษฐกิจที่เรามองแล้วก็สุดท้ายเรื่องของชีวมวลที่พูดถึงชีวมวลเนี่ยเราก็พยายามสร้างกลไกสำคัญที่สุดคือกลไกในการที่จะ
ค่ะ
รวบรวมพืชผลทางการเกษตรไม่ของเสียทางการเกษตร waste ทางการเกษตร รวบรวมมาแล้วก็มาแปลเป็นรูปเบื้องต้นแล้วแปลเป็น wood pellet แล้วก็เชื่อมไปกับโรงงานที่อาจจะใช้ boiler หรือว่าโรงไฟฟ้าที่มา อีแกตที่ลำปางแม่เมาะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
sandbox ที่กรมส่งเสริมก็จะทำร่วมกับสภาเกษตร และก็ อีแกตช่วยเฉลี่ยกัน
ค่ะเราก็จะเป็นตัวกลางถูกไหมคะ
ใช่ใช่สำคัญที่สุดคือกลไกในการเชื่อมโยง เพราะว่าบางทีเนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกกับโรงงานไม่ทราบความต้องการระหว่างกัน เกษตรกรปลูกมันไม่ตรงต่อความต้องการของตลาด ก็คือในเรื่องของโรงงานในเรื่องแปรรูป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะเชื่อมโยงและสร้างกลไกตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะแล้วทำยังไงที่กลไกตรงนี้มันจะมีความยั่งยืนแล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลประโยชน์ด้วย
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นกลไกแล้วมันจะเกิดความยั่งยืน แต่ปัจจุบันมันยังไม่ใช่กลไกมันยังเป็นการ นั่นอยู่ ก็พยายามสร้างระบบสร้างกลไกตรงนี้เพื่อให้มันเป็นระบบขึ้นมา สภาเกษตรอาจจะทำหน้าที่รวบรวมเชื้อมูลจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ แล้วกรมทำหน้าที่เจอเอาผู้ขายมาเจอกันลักษณะเช่น
ค่ะเพราะฉะนั้นเรามองว่ากลไกเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่มันจะทำให้เกิดการยั่งยืนขึ้นมา
ใช่ครับ
ทั้งในกลุ่มของเกษตรกรเองในเรื่องของการทำให้ เกษตรอุตสาหกรรมมันมีความยั่งยืนมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกษตรกรจะได้รับผลประโยชน์มันจะออกมาในลักษณะไหน
ใช่ หนึ่งก็คืออย่างที่พูดถึงการเพิ่มมูลค่าเบื้องต้นการลงทุนไม่ต้องเยอะ อย่างโกโก้แปรรูปเรื่องหมักเมล็ดก่อน ก็จากเจ็ดบาทเป็นร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือเขาทำเองได้ แต่เมื่อกี้ที่ถามว่าจะให้ไปกลางน้ำไปน้ำไหมอันนี้มันใช้เงินลงทุนสูง ก็คือก็ step by step ไปแล้วก็ถ้าเขาตรงนี้มีความพร้อมที่จะต่อยอด ร้อยรายอาจจะมีสักรายเดียวที่สามารถต่อถึงปลายน้ำได้ อันนี้เราก็ให้การสนับสนุนต่อไป แต่สิ่งที่เราต้องการคือการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรในเบื้องต้นที่อยู่ในมือเกษตรกรให้เขามีมูลค่าเพิ่มขึ้น อันนี้อันที่หนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของ productivity ผลผลิตต่อไร่เนี่ย yield ต่อไร่เนี่ยเราก็พยายามที่จะเอาอย่างที่พูดถึงเรามีกองเกษตรอุตสาหกรรม
ค่ะ
ในการนำเรื่องของเครื่องจักรเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเข้าไปพัฒนา แล้วก็เพิ่มผลผลิตต่อไร่ต่างๆปัจจุบันก็มีเรื่องของ smart farm เรื่องของ ไอ โอ ที ต่างๆอันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกันแล้วก็เรื่องของความรู้ในการทำธุรกิจเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องให้เกษตรกร
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าจะจ้างปลูกจ้างหว่านจ้างอะไรนี่มันใช้เงินลงทุนเยอะ อันนี้เราก็เป็นการให้ความรู้เรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมด้วย
ค่ะแล้วมีกรอบเป้าหมายไหมคะท่านอธิบดีว่าเราอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในระยะต้นกี่เดือนกี่เดือนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะคะ
ก็อย่างที่บอกในระยะปีหนึ่งเนี่ยพืชเศรษฐกิจ
สามตัวนี้
โกโก้
อืม
ไผ่ สมุนไพรแล้วก็เชื้อมวลเชื้อมวลเนี่ยพยายามจะ set เป็น sandbox ขึ้นมาแล้วก็สร้างกลไกตรงนี้ขึ้นมาก็น่าจะได้เห็นเป็นรูปธรรมในเร็วนี้นะครับ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของ อี เอส จี ด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็พุ่งเป้าไปที่ภาคการเกษตรว่าอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีการปล่อยคาร์บอนค่อนข้างเยอะเรามีแนวทางจะเข้าไปสนับสนุนให้เขาเนี่ยมีการลดการปล่อยคาร์บอนเพื่อเพิ่มโอกาสในการผลิตและส่งออกได้ไหมคะยังไงบ้าง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะอย่างโกโก้เนี่ย ก็กลายเป็นว่ามันจะมีกฎหมายเรื่อง Rainforest ที่จะต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำการปลูก การหมักอะไรการทำเมล็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นปลายน้ำอย่างเดียวผู้ผลิตช็อกโกแลตที่จะส่งออกไปยุโรปไม่ใช่เขาดูตั้งแต่ต้นน้ำอันนี้เช่นเดียวกันเราก็ต้องเข้ามาดูอย่างปศุสัตว์อย่างเงี้ยเรื่องของเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อย่างเนี้ยอันนี้เป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูง เราจะทำยังไงเพื่อที่จะ ลดหรือว่าที่จะเคลมคาร์บอนต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องให้ awareness ต่อไปในอนาคตครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านนิยาม concept ของคำว่าเกษตรอุตสาหกรรมนิดนึงเผื่อเกษตรกรหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเกษตรก็คือเกษตรอุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมพอมันมารวมกันเป็นเกษตรอุตสาหกรรม ภาพมันออกแบบนี้
นิยามง่ายๆก็คือการทำเกษตร แบบใช้ในเรื่องของมีเรื่องของความรู้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเข้าไปแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความรู้ในการทำธุรกิจ ไปใช้ในการทำเกษตร พอคนเขาคำนวณธุรกิจเป็นเขาก็จะรู้ว่าเกษตรมันควรจะลงทุนตรงไหนอันไหนทำเองอันไหนควรจะใช้เครื่องจักรอันไหนควรจะใช้คน หลักๆก็คือให้เกษตรกรมีความรู้เรื่องของการทำธุรกิจ และก็เรื่องของนวัตกรรม
ถ้าเกษตรกรไม่ปรับตัวจะเกิดอะไรขึ้น
สมัยนี้ผมว่าทุกอุตสาหกรรมมันคงต้อง ทุกคนนะต้องปรับตัวหมดนะผู้บริโภค ผู้ผลิตโรงงานอุตสาหกรรมเกษตรกรนะโลกสมัยนี้เปลี่ยนไปไว นะการปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญนะเรื่องแรงงานเราก็คงจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอันนี้เราเห็นชัดเจน นะการที่จะลดการใช้แรงงานเรื่องของอะไรต่างๆนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นะทุกคนผมว่าทุกธุรกิจหรือว่าอะไรก็การปรับตัวในยุคนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ฝากถึงเกษตรกรนิดนึงว่าณเวลานี้เนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวอะไรเป็น key success ของการปรับตัวจากเกษตรกรรมไปเป็นเกษตรอุตสาหกรรม
นะหลักๆก็คือ ก็ยังเชื่อมั่นของประเทศไทยว่าเรื่องของเกษตรนะเรื่องของแปรรูปสินค้าเกษตรเรื่องของอาหารเนี่ย เป็นถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่สำคัญของประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบ ก็ต้องมาจากเกษตรกร เกษตรกรก็ต้องมีการปรับตัวว่าการ ผลผลิตเพิ่มผลผลิตต่อไร่เราควรจะยังไงนะเราควรจะใช้ปุ๋ยหรือว่าออร์แกนิกนะปัจจุบันเราสู่สังคมผู้สูงอายุนะคนเข้ามาให้ความสนใจกับสุขภาพอะไรเพิ่มมากขึ้นนะการกินออร์แกนิกอะไรเพิ่มมากขึ้นได้ราคาสูงขึ้นเกษตรกรควรจะไปทิศทางนั้นไหมควรจะไปอย่างไรการปลูกการเพิ่ม value added ให้กับสินค้าของเราทำอย่างไร นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างกรมก็มีการทดลองเอาเรื่องของการฉีดน้ำให้กับสวนทุเรียนเป็น smart farm มีการควบคุมความดันความชื้นในต่างๆนะเพื่อที่จะปล่อยน้ำออกไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะปรับแต่ก็ต้องปรับไปทีละ step by step ไปนะไม่ใช่ปรับทีเดียวหมดเลยก็ต้องดูว่าอันไหนที่เราควรจะปรับเราปรับก่อนนะครับเรียงลำดับความสำคัญไว้นะครับแล้วก็กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็มีหลายๆอย่างที่จะสนับสนุนนะเรื่องของกลุ่มเกษตรกรด้วยเช่นเดียวกันก็สามารถติดต่อทางสภาเกษตรมาได้นะครับแล้วก็สภาเกษตรก็จะลิงก์มาที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ
และนี่นะคะเป็นภาพรวมที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการติดปีกเกษตรกรด้วยเกษตรอุตสาหกรรม ระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะก็จะได้เห็นภาพรวมแล้วค่ะว่าหลังจากนี้ไปจะมีการดำเนินการอย่างไรมีการสร้างเครือข่ายอย่างไรพี่น้องเกษตรกรนะคะจะสามารถยกระดับรายได้ยกระดับราคาสินค้าเกษตรให้เติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้นอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะคะก็หวังว่าหลังจากนี้ไปเราคงจะได้เห็นความคืบหน้าแล้วก็การพัฒนาขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ